สวัสดีนะครับเออวันนี้ก็จะมาเล่น Don't Starve เพไปเอออันนี้ก็เป็นตัวที่ผมเล่นแล้วไม่เอาจะเริ่มเล่นใหม่ นาวเกม ไปครับ
กายไม่แน่จริงหรอเขาให้เริ่มเล่นใหม่โอ้กาก
ก็เริ่มเล่นใหม่ไง
เขาให้เริ่ม
เริ่มเล่นใหม่ครับแล้วก็กดไป ก็สตาร์ทปล่อย เริ่มเล่นใหม่เลย รอ loading มา รอโหลดไป Don't Starve เป็นเกมที่สมจริงอีกหนึ่งก็ว่าได้
ไอ้กายมันกากไอ้กายมันกากเขียนหมดเลย
โอ๊ยโอ๊ยไม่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 ใช่ แล้วพระเอกของเราก็ตื่นขึ้นมา Save your luck is good การพูด Don't Starve นี่จะเป็นเสียงเพลงนะ เราสามารถพูดได้ ตอนแรกอะไร Don't Starve ไม่มีอะไรทำครับตอนแรก Don't Starve เออ เออตอนแรกเนี่ยเรา Don't Starve เป็นเกมที่เวอร์อย่างนึงครับสามารถกินดอกไม้ได้
ก็จริงป่ะครับ
จริงครับ แล้วก็เก็บไอ้นี่มาไอ้นี่ เก็บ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 ให้หมดครับ อ่าแล้วเราก็วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งวิ่งมาเจออีกแล้วแล้วก็ โด มาทำการ วิ่งไปหาหินนะ อ๋อเอ้ยเก็บนี่นะอ่าอันนี้เอาไปทำโคมไฟนะ Don't Starve ไม่มีการสร้างบ้านนะครับ เอาอะไรมองดูมั่ง เออ สำคัญครับของกินของกินนี่ ของกินเกมนี้หายากนะ หาง่ายจะตาย เออก็ ปล่อยเขาไป แล้วก็เราก็ค้ากดเนี่ยแล้วก็กด ครั้งเดียวแล้วแล้วก็แล้วก็
กายครับเป็นเล่นเกมนะ
ฮะ
เป็นผมเล่นเกมนะ
อะไร
ไม่ได้ผมเล่นเกมไหมผมเล่นเกมอะไร
Minecraft หนึ่งจุดหก
ครับ เล่นแล้วจ้า
อ๋อเก็บฟางมา เก็บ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 ฟางไป
เซอร์ไพรส์
สุดท้าย อ่า
ไม่ใช่แม่โผนี่
แล้วก็นี่เชอรี่เก็บเก็บเก็บไปเอาไว้กินนะ เก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆ
ปาปาเลปามปั๊มปั๊ม ไอ้กายมันกาเกียนมา นี่ตรงนี้มีอะไรเปลี่ยนไปเยอะเลยแก
อ่า ครับ
สะกดคุณว่าหาย
เอาชิปขวาแล้วไง
ฉันไม่หาเลยเขาเจอทรัพยากรที่ดีๆและด่วน ภูเขาจริงๆชื่อกูต้องออกเสียงว่าภูเขาคนเรียกว่ากูว่าภูเขาคือแบบนี้
ตัดไม้ไป
ดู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 ไม่ใช่ทำนี้
เออก็ปล่อยให้หมาบ่นไปอะ ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ แล้วก็หยิบสติ๊กมา
แสนสูงเคยมันไม่รู้จะพามันต่อไป
เดินเดินเดินไปประมาณสักคืนที่ห้ามันก็จะมีหนวด
อยากจะรู้ ว่ารักฉันไหมอะไรมา
โอ้นี่ต้นไม้ใหญ่ตัดเลย
นี่ก็สอนที่ดีๆจะมาเล่นสอนที่ดีๆ ทำตามไม่ใช่
โดดเก็บเก็บกาบ เก็บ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 
ทำเจ็บลายเรา ทำให้เขาลาย
เก็บไปครับ เก็บเก็บเก็บ
ว่าฉันคิดถึง
แล้วก็เอาเมล็ด
ไม่คิดถึง
ปล่อยมา อ่าปล่อยไป
เชียวชาว เชียวแสง แป๊บแป๊บแป๊บเป็นได้คิด อ่าเดี๋ยวจะเสร็จแล้วเนี่ย
ก็ เก็บไปครับ
กำลังอัพโหลดคลิปอยู่นะ
จะมืดแล้วครับตอนนี้ต้องรีบหาของโดยด่วนนะ เออ ทำการคราฟนี่มาแล้วก็กด ให้มันเป็นนี่ครับ แง่งแล้วก็สว่างแล้ว
Well, the one but be careful
นี่มาว่า
คือสอนที่ดีในการเล่น
ไปเก็บแถวนี้ก่อนนะ
เล่นดีๆมันก็ต้องเล่นดีๆ Could get back
ไป แล้วก็ไป
เราก็จะมีแค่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  ไม่ห้าสิบนาที
ดูมา แล้วก็จะคราฟอีกอันหนึ่งนะ ก็ แนะนำว่าให้คุณคราฟนี่ด้วย แล้วก็เผาไป โอ้ย
น่าสงสารไม่น่าสง
โอ้โปรแกรมโปรแกรมขึ้นโอ้โปรแกรมโปรแกรม
เป็นกัน
แล้วก็ คลิกขวา
ว่าจนแทบขาดใจ
หา จุดสีเขียวๆคลิกค้างมาคลิกค้างไปเบอร์ แล้วไปเอาต้นฟางมา
จะเป็นสิ่ง
เขาไม่เห็นสัตว์ประหลาดสักตัวเลยDonStarve
หน้ามาทำไม เอามา
ข้อนี้กัน เอออันนี้ค่ะ
กายพรุ่งนี้กายเอานี่มาได้ปะล่ะ มะนาว
ก็เออเออได้ได้ได้
กาย พรุ่งนี้เอามะนาวมาละแจ เอามาประมาณสักห้าสิบลูก
โอ้ เวอร์
มากี่ลูกอ่ะใช้จะทำน้ำมะนาว
จะไปรู้ไหม
ถามพ่องกายดิ
หวานนะ
เอามากี่ลูกอ่ะ
ประมาณสองสามลูกก็พอแล้วสี่ห้าลูก
ถามลูกบ้านกายนะมะนาวน่ะ
สี่ห้าลูก
เอาสิบลูก น้ำมะนาวเอากี่ลูกเอามา ห้าคน เจ็ดแปดลูกเขียน
โอ้ไม่ไม่
พรุ่งนี้เอามาเจ็ดแปดลูกนะ กาย
เออ
ถ้าไม่เอามานะอย่าหาเขาบอกไม่ได้เอามานะเอามาด้วยนะ
ลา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 แล้วก็รอไปแล้ว รอฉันรอเธออยู่
พรุ่งนี้เอาแก้วมาด้วยกาย กาย
อ๋ออ๋อ
กาย
โอ้
กาย
อะไร
นี่เอาแก้วมาด้วย
เออ
แก้วสวยๆอ่ะแก้วแก้วเป็นแก้วนะ
เออเขาไม่มีแก้วสวยๆไอฮอนมันบอกว่ามันจะเอาแก้วมา
ฉันเอา เดิน
เราก็เดินไปสามารถคลิกซ้ายคลิกขวาเพื่อเดินได้แต่เราไม่ถนัด เพราะมันจะอยู่สปีดไม่ได้ครับ อันนี้เร็วกว่า ชาบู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  ชาบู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  เช้าแล้วครับ ปล่อยไปแล้วก็ไปหาของต่อ นี่ save มันก็จะ save ให้โดยอัตโนมัติ แล้วก็ แนะนำให้ตัดต้นไม้ใหญ่นะเช่นแบบนี้ แล้วก็เก็บเมล็ดมาด้วยนะครับ โอนไป ก็เดินเดินเดินไปตามสเต็ป
ว่าเอากินข้าวอะไรดีหิวข้าว ข้าวข้าวข้าวผัดอยากกินข้าวผัด ทำไม่เลย ไม่อยากทำก็หิวข้าวผัดอ่ะ
ตามฆ่าล่าตาย ไม่รอดมึง
ข้าวผัดเมื่อเช้าอ่ะ กินข้าวผัด
ก็ไม่ต้องสนใจ
เขาไม่เปลืองตังค์ที่บ้านเราก็ทำเป็น มีดี
หาของกินอยู่แล้วตรงนี้ครับแล้วก็เอาหญ้ามา
ใครทำอ่ะ
เอามากินแล้วมันไม่ใช่ควายโอเค เดิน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 
แล้วมาข้าวอะไรมาก็ได้ข้าวผัด แล้วอะไรแล้วมาแต่ไม่ได้ตัดเอาแม่งเลยมาให้หมดเลย
เดินเดินเดิน โอ้ผมได้พัวฟรีด้วยแหละ เฮ้ยพอเขาเจอคนเว้ย
หรอจ๊ะ
เขาเจอคนเว้ย
หรอ
แต่คนมันเป็นรูปร่างกระดูก
แล้วไงเขาจะเกมพีบี
เออแล้วเขาจะได้พวกมา ลองลอง
จะเลย เย้ เขามีมีดฝ่ายในพีบีด้วยไหม
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตีแม่งเลยแต่เอ้ยเหี้ย ว้าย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  เอ้ยจุ๊บขาเร็วจุ๊บขาเร็ว เจอตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตอน ตื้อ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  โอ้ย โอ้ยอย่าตามกูมา คือตัวอะไร เออเออกูขอโทษได้ไหมกูให้มึง โอ้ยสัตว์เจ็บ ไปแล้วบ๊ายบาย
ขอคุยกับฮอนก่อน
ไอ้สัตว์
ฮอนฮอน ฮอน
ไอ้เหี้ย
แล้วใครจะเอาไอ้นี่มาใครใครจะเอาแก้วมา ใครจะเอาแก้วมา
เย้บ๊ายบาย
มั่นใจแล้วใช่ไหม เออแล้วแล้วรหัสพีบีอ่ะนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะนี่นะ
เออกูไม่กู
ไม่ไม่ไม่ห้ามใช้ปืนพันผ้าใช่ไหม แต่เขาไม่ใช้อยู่แล้วปืนของข้า
เย่ลาลาลา โอ้ยไม่ไหวแล้วพอพอ
ไอ้สไนอ่ะ
พอโอ้นี่ตี
เน็กตอนนั้นไอ้เน็กไอ้เน็กมันมาแข่งเลย
ไม่บ่ายครับจะปืน
มันบอกว่า